สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ดึกแล้วเด้อค่ะเด้อยายกิดก็ว่าสิอัดคลิปแล้วสินอนค่ะ ที่แรกก็ว่าสิบ่อัดคลิปพี่น้องแล้วก็แต่ว่าก็เห็นคอมเมนต์มาน่ะพี่น้องสองรอบสามรอบหลายคนอยู่พี่น้องหวานกับมื้อนี้ล่ะว่ายายกิดเฮ็ดคลิปอ่ายายจำลองแหน่ยายกิดอัดคลิปยายจำลองแหน่ว่าซั่นยายกิดก็ไปเบิ่งอยู่เด้อค่ะคลิปนั้นเห็นที่แรกก่อนหมู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ยายกิดบ่ออกมาคลิปมาเว้านะเพราะยายกิดว่ามันเป็นไร้สาระนะพี่น้องค่ะยายกิดบ่ให้ความสำคัญกับเรานะยายกิดเลยมาเว้าบ่เว้านะแต่ว่ามันก็อดบ่ได้พี่น้องค่ะจั่งใดจั่งได้ออกมาเว้าเนาะ อ่าเพราะว่าเลาแถพี่น้องคะเราเราอัดคลิปมื้อเช้านี้ซั้นเดะอัดคลิปอ่าช่อง YouTube น่ะไอ้ของช่องพี่ต่อน่ะเพิ่นแบบว่าบ่ได้อัดขอโทษจากใจจริงนะพี่น้องคะขอโทษแบบแถๆน่ะยายกิจก็เลยได้ออกมาอัดคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเพราะยายกิจบ่มักคนเว้าแถพี่น้องเออคันเลาขอโทษดีๆว่าเลาขาดสติว่าน้องไอ้จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ก็จบยายกิจก็สิบ่ออกคลิปเลยพี่น้องคะแต่เลาออกคลิปแบบแถขอโทษแบบแถน่ะพี่น้องคะว่าอ่าเครียดให้น้องไอ้ย้านน้องไอ้ลักไปกรุงเทพบ่บอกน่ะมันคนละเรื่อง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าเป็นหยังมาคลิปนั้นค่ะพวกเจ้าบางคนก็บ่ได้เบิ่งบ่เห็นเนาะค่ะเนาะยายกิจเบิ่งแล้วเห็นแล้วแล้วก็เพิ่นก็ลบออกไปแล้วพี่น้องค่ะ อันเรื่องครั้งเรื่องก็คือว่า YouTube เขาก็อัดคลิปอ่าไลฟ์สดธรรมดานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ เขาอ่าลุงพลกับป้าแตนก็เลยขนของสิไปบริจาคแม่นบ่พี่น้องค่ะน้องไอ้ก็ขึ้นเต้นขึ้นรถเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะข้างหลังรถน่ะนะ ยายจำลองเลยออกมาให้ให้น้องไอ้ปาดปาดปาดมานะพี่น้องค่ะมาให้เขาว่าเครียดให้เขาว่าคืนนี้ อ่าบ่ได้ขึ้นเวทีนำจินตลา แล้วก็เว้าบักอย่างหลายเว้าเสียหายโดนเติบพุ่นล่ะพี่น้องคะจนน้องไอ้อดบ่ได้น้องไอ้ก็เลยบอกว่ายายเจ้าสิมาว่าข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่แม่นเวทีข่อยแม่นเวทีคุณพี่จินตลา คุณพี่จินตลาสิเชิญผู้ใดก็เรื่องของเพิ่นไอ้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเชิญไอ้ซ้ำเพิ่นดึงขึ้นหน้าฮ้านไปเลย เขาก็ว่าจังซี่น่ะพี่น้องคะ ยายจำลองข่อยสิขอบอกเจ้าเด้อเจ้าให้ความสำคัญของตัวเองมากเกินไป เจ้าบ่แม่นนางเอก อันเวทีนั้นมันบ่แม่นเวทีของเจ้า มันเวทีของคุณจินตลากับลุงพลข่อยสิบอกให้ เจ้าจะหลงตัวเอง เออ ลุงพลกับป้าแตนเข้าไปตาเศร้า เออกับน้องไอ้เข้าไปตาเศร้า อันคุณยายจำลองคุณไปนั่นน่ะสี่โมงแลงข่อยสิบอกให้ เจ้าไปสี่โมงแลงนั่นน่ะ เขาสิเอาบริการมาเซิญเจ้าเข้าไปบอกข่อยถามเนี่ยไอ้สี่โมงแลงน่ะมันเต็มแล้วสนามน่ะพี่น้องคะมันเต็มแล้ว เราก็เลยเข้าไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้องคะเราก็เลยอยู่แถวตู้ลำโพงดังตึงตังตึงตังนะพี่น้องคะแถวห้องน้ำนั่นล่ะเออสิบอกให้เราบ่มีปัญญาเข้าไปวันต่อพี่น้องคะแม่นมีปัญญาเข้าไปเขาก็บ่ให้เจ้าขึ้นวันต่อพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่มีคิวเขาบ่มีสคริปต์ของเจ้า เขาบ่ได้บอกตั้งแต่มีว่าสิให้เจ้าไปเต้นเจ้าเข้าใจบ่เขาบอกแต่ลุงพลเออน้องไอ้เขาก็ดึงขึ้นไปในห้างตรงนั้นเลยคุณอุ้มวิริยะเขาก็ดึงขึ้นไปตอนนั้น ป้าแตนเขาก็ดึงเขาขึ้นไปตอนนั้นเพราะว่าพวกเพิ่นไปตัดเศร้า พวกเพิ่นอยู่ตอนหน้าข้างหน้าแม่นบ่พวกเจ้าคิดเบิ่ง บาดที่นี่ซัวสิเขาสิกันลุงพลออกไปแต่งหน้าเนี่ยมาขึ้นรอบใหม่ให้แม่นบ่มันก็หลายแม่นบ่พี่น้องจ๋าคนหลายยายจำลองอะเป็นผู้ใดข่อยถามเจ้าแน่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นไผเขาสิเอาบริการมาเชิญเจ้าตั้งแต่อยู่ข้างนอกๆขึ้นไปบอกข่อยถามแน่เถาะจะไปสี่โมงแลงเจ้าถือว่าเจ้าเป็นไผข่อยถามแน่เจ้าจังสิได้ขึ้นเวทีเจ้าจังมีสิทธิ์ไปให้น้องไอเออนั่นละจะว่าเจ้าบ่ได้ให้ก็ซ้ำเพราะว่าเขาลบคลิปออกแล้วเจ้าคิดเจ้าคิดว่าคนอื่นเขาสิบ่เห็นติเขาเห็นแล้วเออบาดที่นี่ก็เลยมาออกคลิปขอโทษยามมื้อเช้าแม่นบ่เป็นหยังจะได้ออกคลิปขอโทษป้าถอนน่ะ เห็นป้าถอนไปเห็นคอมเมนต์คนบ้าแล้วหลายนะว่าในโซเชียลน่ะด่าจัดคักน่ะนะบาดนี้เราก็เลยมาบอกป้าจำลองป้าจำลองก็เลยเห็นอันว่าเขาคมคมคมเมียวว่าเจ้าของน่ะนะก็เลยมาออกคลิปให้พี่ต้อนออกคลิปขอโทษให้พอพี่ต้ออัดคลิปได้สองนาทีออกทุกขอโทษให้แม่นบ่เราก็บ่ได้ขอโทษตรงๆพี่น้องค่ะเราแถเราเว้าแถ เราว่ามื้อนั้นเราบ่ได้แค่ให้น้องไอเรื่องเวทีกินตาเราบ่เครียด เราเครียดให้น้องไอย่านน้องไอหนีไปกรุงเทพบ่บอกยายยายคิดฮอดยายรักน้องไอหลายอย่าไปเล่าตอบจังสั้นพี่น้องค่ะมันคนละอย่างเจ้าเข้าใจบ่คุณยายจำลอง เจ้าฮักน้องไอยายคิดกะเสีย เจ้าย่านน้องไอหนีไปกรุงเทพบ่บอกยายคิดกะเสียอยู่แต่ว่าเจ้าอย่าแถอันเรื่องนี้คนละเรื่องเรื่องเจ้าว่าน้องไอหลังจากไปคอนเสิร์ตจินตลามาน่ะมันคนละอย่างเจ้าว่าเขาบอกอย่างแฮงจนเขาอดบ่ได้จนเขาบอกว่ายายจำลองจะมาว่าไอ้ทำไม ไม่ใช่เวทีของไอพี่พี่จินตลาจะให้ใครขึ้นมันเป็นเรื่องของพี่จินตลาเขาก็บอกจังสั้นเออมันคนละอย่างเจ้าขันเจ้าเป็นผู้เฒ่าที่ดีนะขอจะบอกให้ เจ้าต้องออกคลิปขอโทษจะแถเจ้าต้องบอกว่า ยายขอโทษนะวันนั้นน่ะยายจำสติไม่ได้ยายโมโหมากเกินไป ยายนึกว่ายายเป็นนางเอกยายเข้าใจผิดยายนึกว่าคุณจินตลาเซินยายไปขึ้นเวทีแต่ไม่รับยายไปขึ้นยายก็เลยโมโหเจ้าก็ตอบจังสี่ที่ล่ะเขาสิบ่ได้ว่าเจ้ายายขอโทษนะยายเข้าใจผิดยายคิดว่ายายเป็นนางเอกยายให้ความสำคัญตัวเองมากเกินไปยายหลงลืมลืมเจ้าก็เว้าจังสี่ที่ล่ะเขาสิบ่ได้ให้ให้ได้เจ้าเออไอ้เจ้ามาขอโทษแบบแถแถขอโทษเฮ็ดหยังคำว่าเต็มใจขอโทษย่าขอโทษเออ เงียบไปเลยติล่ะเจ้าออกคลิปมาหยังอีกซะน่ะเออเงียบติล่ะข่อยก็เงียบไปแล้วอ่ะเออ ขอโทษเขาบอกว่าย่านน้องไอ้ไปกรุงเทพบ่บอกอันไม่มีอะไรยายยายบ่ได้เครียดให้น้องไอ้อันเลี้ยงเต้นยายเครียดเครียดให้ว่าย่านน้องไอ้ไปกรุงเทพบ่บอกว่าซั่นมันคนละเรื่องมันคนละอย่างมันคนละตอนเออเจ้าอย่าแถ แถเรื่องนี้ก็แถแถเรื่องก้อนข่อยก็สิแถเจ้าอีกบัดที่เนี่ยข่อยว่าข่อยว่าสิบ่เว้าแล้วเออ เลี้ยงก้อนข่อยก็บ่ได้เว้าเจ้า แถเรื่องที่แรกก็คือว่าที่ก้อนๆน่ะลุงพลที่ไปจุดปักธูปกลับหัวแม่นบ่ผู้ใหญ่บ้านปัดซุ้มออกมาให้เว้าแม่นบ่งวดนั้นเจ้าก็ด่าลุงพลว่าซั่นแตกบึ้มบึ้มด่าเขากากกากกากเออยามชาวโซเชียลก็ด่าด่าด่าเล่าแม่นบ่บัดที่เนี่ยพอก็ด่าเสร็จเรียบร้อยแล้วยามมื้อเช้ามาย่านเขาด่าย่านไปบ่ได้ย่านย่านไปบ่รอดเออ ก็เลยมาขอโทษเขาว่าบ่ได้ด่าลุงพลดอก หิวข้าวว่าซั่นเจ้าคือเป็นคนมักแถแท้หิวข้าวว่าซั่นตอนนั้นก็ไม่บ่ได้เสียดอกว่าเจ้าหิวข้าวน่ะเจ้าหิวข้าวก็หิวอยู่แต่เจ้าก็ด่าลุงพลนำเออบาดนี้เนี่ยเขาก็เลยให้อภัยให้นักโซเชียลนักเน็ตนี่ล่ะอภัยให้เพราะว่าเจ้าเป็นหมู่ลุงพลเจ้าเป็นเพื่อนรักลุงพลเขาก็เลยบ่ได้ด่าเจ้าเออเจ้าก็ขอโทษดีๆได้แม่อันนั้นก็แถเอออันงวดที่สองนี่ก็มาแถอีกเรื่องน้องไอเจ้าก็แถอีกขอโทษดีๆได้แม่ก็ว่าเขาก็ว่าได้แม่ว่ายายลืมโตก็ว่าเป็นหยังเจ้าสิอยากอายเฮ็ดหยังเจ้ากล้าด่าเขาเจ้าอย่าอายเจ้ายอมรับไปโลดเจ้าเฒ่าแล้วฉันให้เด็กน้อยไปถอนงอกเอออันนี้แถไปอีกแล้วมื้อเช้านี่คันเจ้าบ่ออกคลิปมื้อเช้าแถข่อยก็สิบ่ว่าเจ้าซ้ำเออขนาดคนน่ะแฟนคลับข่อยน่ะบอกให้ข่อยเว้าข่อยเว้าข่อยยังบ่เว้าเลยว่ามันเรื่องไร้สาระเออบัดนี้ข่อยบ่มักคนแถเด้บัดนี้เนี่ยเออทีหลังเจ้าอย่าแถแถสองรอบแล้วนะเออสองรอบแล้วรอบที่สามยายมีเด้อแถน่ะยายมีคันทำผิดน่ะข่อยก็ สิสิเบิ่งเจ้าว่าเจ้าสิรู้รู้จักความรับผิดชอบบ่ ถ้าบ่ผิดก็บ่เป็นหยังแต่คันเจ้าทำผิดน่ะเจ้าต้องขอโทษ เออบ่มีผู้ใดบ่ทำผิดดอกเออก็มาทุกคนมันก็ต้องทำผิดล่ะพี่น้องจ๋าบ่ผิดน้อยก็ผิดหลายแม่นบ่เออบางเทื่อก็หลงๆลืมๆโตว่าเจ้าของเป็นตัวเด่นนึกว่าเจ้าของสำคัญหลายแม่นบ่อันนี้ก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าต้องรู้จักขอโทษติล่ะอย่าสิแถคือคนลางคนหลายแถหน้าแถหลังว่าผู้นั้นผู้นี้เออเดี๋ยวสิไล่ให้ไปอยู่กับสวตเด้สิบอกให้มักแถหลายนั่นน่ะเออสิบ่ให้อยู่กับลุงพลเด้แม่นบ่พี่น้องเจ้าว่าบ่เออนั่นล่ะเจ้าอย่าแถเด้อบัดที่เนี่ยเศร้าบัดที่เนี่ยคันคันนั่นก็อย่าเว้าคือคักขอโทษก็ขอโทษจากใจในแม่คนอื่นเขาก็บ่ได้ โง่เด้เขาก็เบิ่งข่าวเป็นคือกันเออว่าผู้ใดแถบ่แถขอโทษคนนั่นน่ะ มันบ่เสียหายดอกถ้าเฮาผิดนั่นน่ะเออเขายังสิเหลียโตนซ้ำคนเฮาน่ะมันต้องมีการอภัยให้กันล่ะพี่น้องขาแม่นบ่เออบ่แม่นบ่มีความผิดยายก็เคยมีความผิดคือกันเออแต่ว่ายายบ่คนแถเออคันผิดก็เออยายก็ขอโทษเด้อมื้อนั้นยายผิดจังซั่นซี้เฮาก็เว้าไปแม่นบ่พี่น้องขายายโมโหหลายยายนึกว่าเป็นตัวสำคัญยายเข้าใจว่ายายเป็นนางเอกเออยายหลงผิดก็เว้าไปในแม่เออยายสิไปแถว่าอันนั้นอันนี้เออเขาก็บ่แบบว่าโง่เด้อเขาก็อ่านอยู่เด้คอมเมนต์เขาก็เบิ่งอยู่เด้คลิปเจ้านั่นน่ะเจ้าเห็นความสำคัญของเจ้าของเจ้าได้บารมีจากลุงพลอย่าสิว่าข่อยสอนเด้อ เจ้าได้บารมีจากลุงพลเขาไปติดตามลุงพลเขาเห็นเจ้าเป็นเพื่อนลุงพลเขาเห็นเจ้าเข้าข้างคนดีเขาก็เลยให้ที่ทำมาหากินเจ้าเจ้าเข้าใจบ่เออเจ้าลองไปเข้าข้างคนบ่ดีบางติล่ะเจ้าของไปเข้าข้างสวตบางติล่ะอ่า ผู้ใดสิไปให้ความไอ้ช่วยเหลือเจ้าข่อยถามแหน่เอออันนี้เจ้ามาเข้าข้างคนถูกเด้มันก็เลยบุญบารมีเจ้าก็เลยเกิดนำลุงพลเออเจ้าเกาะบารมีของลุงพลจะลืมเออต้องจำตรงนี้ไว้ให้ได้เอออย่าสิลืมโตเออบ่แม่นว่าเจ้าของดังเพราะเจ้าของนะ เออเจ้าของดังเพราะลุงพลลุงพลมันให้บารมีเจ้าเออเจ้าต้องฮักเขาหลายๆเออแล้วก็อย่าไปไอ้ไอ้สัตว์เขาเอิ้นอิหยังล่ะข่อยเว้าว่างั้นน่ะแถเออขอโทษคนก็ขอดีๆอย่าสิแถ สุยหน้าสุยหลังอ่ะอย่าเฮ็ดจังซั่นเฒ่าแล้วเออ คนที่ไปหาเจ้าน่ะเขาบ่ได้ตั้งใจไปหาเจ้าเด้เขาตั้งใจไปหาลุงพลแต่ว่าเจ้าได้ผลพลอยรับพลอยได้ซื่อๆเข้าใจบ่อันคุณป้าจำลองเออข้อยสิบอกให้ไอ้ตำบักหุ่งเจ้าน่ะตำแซ่บกว่าหมู่เบิดบ้านเหมือนเมียงน่ะมันบ่แม่นดอกเขาก็เว้าให้เจ้ามีความสบายใจซื่อๆคนอื่นเขาก็ตำแซ่บคือกันบักหุ่งน่ะข้อยตำอยู่บ้านข้อยก็ตำแซ่บเออเขาบ่ได้อยากไปกินตำบักหุ่งเจ้าฮอดพุ่นปานนั้นดอกเขาอยากไปหาลุงพลเจ้าเข้าใจบ่เอออย่าสิเข้าใจผิดเจ้าของ อืมแค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ้าข่อยบ่มักคนแถข่อยก็ออกมาเว้าแค่นี้ละคันบ่แถข่อยก็บ่ออกคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า